รัฐบาลชุดนี้ ต้องหยุดเข่นฆ่าประชาชนก่อนเป็นอันดับแรก และประการที่สอง จึงค่อยมาคุยกัน ว่าจะทำยังไงต่อไป เราไม่ต้องการคำชนะอะไรทั้งนั้น เราต้องการ หยุดชีวิตของประชาชนที่สูญเสียไว้เพียงแค่นี้ ไม่ต้องการให้เพิ่มมากขึ้น แต่เราก็บอกท่านแล้ว ท่านก็เห็นแล้ว มึงก็เห็นแล้ว ว่าประชาชนคนเสื้อแดงเขาไม่กลัว เขายืนหยัดต่อสู้ ถึงรู้ว่ามีภัยเขาก็พร้อมสู้ อย่างเช่นบ่ายสามโมงนี้ มึงจะเอาแก๊สน้ำตามาโยนเขาเจ็บแสบปวดร้อน ทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาไม่หนีหน้าไปไหนเขาก็อยู่รอแก๊สน้ำตามึงที่นี่ เขาไม่กลัวมึง และอยากจะถามว่ามึงยังต้องการอะไรอีกมากไปกว่านี้อีกหรือ ยังมีความเป็นคนอยู่หรือไม่คงไม่ต้องถาม เพราะทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของมึง เป็นสัตว์นรกไปแล้ว โดยสมบูรณ์แบบ การเมืองต้องแก้ไขด้วยปัญหาด้วยการเมือง ไม่ใช่การเมือง ไม่สมประโยชน์ตัวเอง ก็ใช้กำลังทหารมาเข็นฆ่าประชาชน ไปดึงสถาบันสูงสุด มาเป็นเครื่องมือ หาความชอบธรรม เพื่อเข็นฆ่าประชาชน เอาความได้เปรียบเป็นการเป็นรัฐบาล ใส่ร้ายป้ายสีเขาเป็นผู้ก่อการร้าย ทั้งๆที่ นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไอ้รัฐบาลทรราชนี้ ก็เป็นรัฐบาลที่มาจากการเข็นฆ่าประชาชน มาทำลายจากการทำลายประเทศชาติบ้านเมือง ด้วยการอาศัยพันธมิตร ยึดทำเนียบรัฐบาลยึดสนามบินห้าหกแห่งเสียหายสี่ห้าแสนล้าน แต่ว่าประชาธิปัตย์ไม่เคยยีละไม่เคยสนใจ ขอให้กูได้อำนาจรัฐบาลก็แล้วกันให้เป็นรัฐบาลก็แล้วกัน บ้านเมืองจะเสียหายเท่าไหร่ก็ช่าง พันธมิตรจะทำยังไงก็ช่าง คดีไม่ต้องดำเนินคดีใดทั้งสิ้น ปล่อยปละละเลย มันก็สร้างความเป็นสองมาตรฐานเกิดขึ้นในใจของคนไทยทั้งประเทศทุกวันนี้ไงเล่า แล้ววันนี้ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย มีฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายประชาชนที่รักประชาธิปไตย มีความวิตกกังวลภาวะกังวลกลัวพี่น้องจะต้องสูญเสียบาดเจ็บล้มตายเพิ่มขึ้น แต่มีอีกฝ่ายหนึ่ง จ่อออกต่อทีวี เสนอหน้าออก เอ เอส ที วี แล้วบอกว่า รัฐบาลนี้ทำถูกต้อง ให้ท้าย รัฐบาลนี้ ให้ปราบปรามประชาชน เอ เอส ที วี พูดทุกวันทุกคืน นี่แสดงว่า ความสะใจ ของไอ้พวกหาพวกนี้ อยู่ที่การเห็นความบาดเจ็บล้มตายของพี่น้องประชาชน มันก็คือไม่ใช่คนไทยออกไปแล้วเช่นเดียวกัน บาดแผลนี้ เป็นบาดแผลที่ลึก อยู่ในจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ จะหวังความปรองดอง หวังไมตรีจิต หวังความเป็นมิตรกันในอนาคตข้างหน้า หวังว่าไทยเป็นไทยจะพูดกันได้ในวันข้างหน้า อีกสามปีห้าปีสิบปียี่สิบปีข้างหน้า ก็ต้องหยุดเข่นฆ่าประชาชนวันนี้ ผมพูดตรงนี้ ต่อหน้าพี่น้องประชาชนชาวราชประสงค์ ที่รักประชาธิปไตย และส่งสัญญาณนี้ ไปถึง รัฐบาลชุดนี้ ส่งสัญญาณไปถึงคนที่มีอำนาจวาสนาในบ้านนี้เมืองนี้ ให้หยุดพฤติกรรม ที่เลวทรามต่ำช้าเสียเถิด ให้ความเป็นคนไทย ให้คนไทยมีความเป็นไทย มีความประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยเถิด บ้านเมืองจะสงบสู่ความเรียบร้อย พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการ พวกเราปรารถนา พี่น้องครับ พอพูดประจบมาอีกแล้ว บินวนไปวนมาอีกแล้ว เอาพี่น้อง ส่งเสียงหน่อยสิ พี่น้องครับ ถ้าตกใจตอนไหนนี่ต้องให้ณัฐวุฒิเป็นคนบอก ตกใจเฉลยดีไหมเนี่ย ถ้าอยากตกใจเรียกณัฐวุฒิขึ้นมาสิ ผู้สื่อข่าวอยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าอยากตกใจเหมือนกัน เพราะอยู่ข้างนอกร้อนเหลือเกินข้างในทางเย็น ไหนล่ะผ้า ผ้าจมูกจะปากหรือยัง อ๋อมีเยอะ บอกในปากไม่ต้องกลัว พี่สาวก็กินหมากจ๊ะจ๊ะจ๊ะอยู่นั่นแก๊สมันไม่ไม่เข้าไม่เข้าปากแน่นอนนี่นี่ เอาแล้วเสื้อในก็ไม่ยอมใส่ อย่ามายกอย่างนี้สิ มันต้องวิ่งกลางวัน เดี๋ยวก็จะหาว่าพี่น้องคนเสื้อแดงสุภาพสตรีที่หน้าเวทีนี่ ดูแล้วไม่มีอะไรซะเลย ทำเป็นใส่สายเดี่ยวต่อหน้ากลางวันเจียว นี่จะตีนี่จะบ่ายสองแล้ว อาบน้ำมายังอ่ะสายเดี่ยวอ่ะ อาบแล้ว ใส่หน้ากากแล้ว แล้วชุบน้ำมายังเนี่ย แล้วที่นอนอยู่นั่นน่ะตื่นยังน่ะ ไม่ได้นอนนะ ไหนใครเตรียมพร้อมต้อนรับแก๊สน้ำตาแล้วยกมือขึ้น ขนาดขี่มอเตอร์ไซค์ยังหลังยกมือสองมือเลย ครับ พร้อมเชียว อ้าวในกระท่อมนู่นน่ะกระท่อมในพรานน่ะ พร้อมไหมล่ะแก๊สน้ำตา พร้อม พร้อมสิท่าแกเอาเข้าใบขึงไว้จะเต็มต้นไม้เถอะ <laughs> แล้วสวีทโฮมนี่ล่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อโผล่หน้ามาแล้วมัวอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ไง เห็นข่าวไหมเล่า ไอ้นายกหน้าตาดีใจหมาสั่งเข่นฆ่าประชาชนอ่านข่าวป่ะ เห็นไหม อ่านข่าวอยู่ เห็นไหมครับเป็นไง นั่งเพลินเลยไหวไหม ไหวไหวอย่างเดียวเลย เอานะพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ เราอยู่อย่าด้วยความอย่าประมาท นะครับ นกเด็กบินจะหายหมด <laughs> มันก็บินจัง บินไปบินมาบินไปบินมานะครับอ๋อโปรยใบปลิวลงมาด้วย นะฮะ เอาแล้วอ่านอ่านเองเรื่องกันเนี่ย แถมโปรยปลิวว่าไงอ่ะ มันชมแกแล้วไง พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ แค่ใบปลิวมึงเดินมาแจกกูกูกับกูก็กูก็ฟังรู้เรื่องแล้ว นี่ยังเสือกโปรยใบปลิวอีกพี่น้องครับลงทุนโปรยใบปลิวเลย